คุณอาจมีลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วโดยไม่รู้ตัว คำกล่าวนี้จริงนะ ในฐานะของหมอหัวใจก็ต้องบอกว่าในชีวิตประจำวันที่เราในเวชปฏิบัติเราเจอหลายคนมากที่ลิ้นหัวใจตีบรั่วโดยเฉพาะตีบรั่วเล็กน้อยถึงปานกลางนะหรือบางคนตีบรั่วมากเนี่ยก็ เข้าใจว่าตัวเองไม่มีอาการได้ แต่ส่วนใหญ่ตีบรั่วมากเนี่ยทั้งตีบทั้งรั่วนะมากเนี่ยมักจะมีอาการแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว ปัญหาคือเรามักจะปรับตัว ให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเหมาะสมกับสภาพความอ่อนแอของหัวใจเรา เช่น คนที่ลิ้นหัวใจตีบรุนแรง หรือว่ารั่วรุนแรงเขาอาจจะงด activity หรือกิจกรรมที่ใช้แรงเยอะๆ เช่นไปวิ่งจ็อกกิ้งไปออกกำลังกายเขาอาจจะทำไม่ได้ แต่จริงๆเขาทำได้ไง แต่ตอนนี้เขาป่วยเขาลิ้นหัวใจตีบหรือว่ารั่วอยู่เขาเลยไม่รู้ ยิ่งตีบเล็กน้อยหรือรั่วเล็กน้อยถึงตีบหรือรั่วปานกลางเนี่ยโอกาสที่จะรู้เนี่ยก็ยาก นี่มันก็เลยเป็นที่มาของการในปัจจุบันเนี่ยคนถึงนิยมไปตรวจ check up ประจำปีเกี่ยวกับหัวใจ ซึ่ง choice ที่เขาเลือกก็จะเป็นเขาเรียกว่า echocardiogram หรือการทำอัลตราซาวด์คลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง ก็มีทำทั่วไปตามศูนย์หัวใจตามโรงพยาบาลต่างๆ ก็มีเยอะ พวกนี้ก็จะสามารถ detect แล้วก็ตรวจพบ ภาวะลิ้นหัวใจผิดปกติทั้งตีบทั้งรั่วได้ เพื่อให้เราป้องกันแก้ไขแล้วก็รักษาอย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ นี่ก็เชิญชวนใครที่มีโอกาสที่จะเข้าถึงการตรวจ check up ประจำปี การตรวจอัลตราซาวด์หัวใจก็เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจครับ เพื่อให้เราเจอโรคโดยเฉพาะช่วงที่มันยังไม่เป็นร้ายแรง หรือถ้าเป็นร้ายแรงแล้วเราจะได้แก้ไขทันท่วงทีนั่นเองครับ ทั้งตัวเราแล้วก็คนใกล้ตัวด้วยนะ